เดี๋ยวรอเพื่อนๆวันนี้ส่งบรรยากาศการทำงานรอบเช้า ส่งบรรยากาศการทำงานแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะฮะเพื่อนๆพี่น้องเชียงรายรอบเช้านะครับวันนี้ รอเพื่อนๆสักครู่นะครับ แป๊บนึงนะช่างเนสสวัสดีครับเพื่อนๆทั้ง4คนนะฮะ เดี๋ยวเราจะรีวิวงานแก้ปัญหานะครับไฟหน้า ให้กับพี่น้องเชียงรายรอบเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ช่างเนสก็กำลังทำการแก้ไขให้นะครับคันนี้ เป็นไรครับช่างเนส
คันนี้เจอสาเหตุครับผมคันนี้ สาย UA พังครับผม
คันนี้นะครับไฟหน้าดับปัญหาคือไฟหน้าดับนะครับแล้วก็ ชุดสายไฟเสียหายนะครับ ก็ช่างเนสก็ได้ทำการตรวจเช็คให้โดยละเอียดนะโดยละเอียดเลยไล่ไฟใหม่ทั้งระบบนะครับตรวจเช็คไล่สายไฟใหม่ให้ทั้งระบบก็เจอสาเหตุปัญหาว่าชุดสายไฟ เสียหายนะครับก็เดี๋ยวทำการแก้ไขให้ตอนนี้ยังไม่ติดใช่ไหมฮะเพราะเราหรือว่าติดแล้ว
ยังครับยังครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะแก้ไขโดยการเปลี่ยนสายไฟให้นะครับวันนี้ลูกค้าก็เดือดร้อนมานะฮะเราก็รีบแก้ไขให้
ตรงนี้เราแก้ไขให้ฟรีครับเรียบร้อยละ
อ๋อ
ไฟ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวซูมไปที่รถลูกค้าเลยฮะนี่
อันนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ฟิวขาดเรียบร้อยครับแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ฟิวมีฟิวขาดด้วย
ครับ
ครับแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือชุดสายไฟที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เพื่อให้ไฟหน้า กลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ 100% อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ นิสสันอเมร่า นิสสันอเมร่านะฮะนิสสันอเมร่าคันนี้ รถลูกค้าไปชนมานะครับก็คือเดิมเนี่ยติดตั้งไบซีนอนโปรเจคเตอร์ มาที่จากที่ TD Auto Xenon ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรานะฮะก็ลูกค้าพอดีอยู่เชียงรายนะครับติดตั้งงานมาที่กรุงเทพก็สามารถมา service ที่นี่ได้นะฮะ ลูกค้ารถชนมาก็จะย้ายโปรเจคเตอร์ จากโคมเดิมนะครับ มาโคมใหม่ของลูกค้านะฮะ การย้ายโปรเจคเตอร์จากโคมเดิมมาโคมใหม่ให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับเราก็ service ให้ลูกค้านะฮะก็คิดค่าใช้จ่ายไม่แพงนะฮะเพราะว่าเป็นก็เรียกเป็นพันธมิตรกันเป็นเครือข่ายกันนะครับก็ดูแลกันไปนะฮะ ข้างในเราอันนี้คือเราใส่โปรเจคเตอร์เรียบร้อยใช่ไหมพี่โด
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ลูกค้าดูงานนิดนึงฮะ อันนี้คือเราย้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกอย่างก็จะเหมือนสภาพเดิมนะครับเหมือนสภาพเดิมที่เป็นเหมือนกับของเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นงานรอบเช้าของเรานะฮะก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับไฟหน้านะฮะก็มาหาพวกเราได้ เราเป็นมืออาชีพด้านนี้นะครับ เรายินดีให้บริการแล้วก็ยินดีรับใช้พี่น้องทุกคนเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากงานไฟหน้าก็จะมีงานชุดแต่งรอบคันกันชนเหล็ก roll bar นะครับของหลากหลายแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยนะฮะแล้วเรามีขั้นตอนมาตรฐานในการติดตั้งงานรวมถึงเราใส่ใจในรายละเอียดในการติดตั้งงานเป็นอย่างดีให้กับท่านนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ขายของเพียงอย่างเดียวเรามีปณิธานก็คือ เราตั้งใจทำความดีนะฮะตั้งใจทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับ งานฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ งานฝาท้ายไฟฟ้าอย่าง รถ SUV นะฮะอย่างรถ SUV อย่าง Pajero หรือ CHR หรือ Honda Civic นะครับ Honda CRV หลากหลายรุ่นเลยเราทำโช้คฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ ประตูดูดนะฮะ อย่าง Camry อย่าง Accord ถ้าอยากได้ระบบประตูดูดแบบ Benz แบบ BMW รุ่นที่ราคาสูงๆนะฮะ เราก็ทำได้เช่นเดียวกันสามารถสอบถามราคาเรามาได้นะครับ ราคาเราไม่แรงแล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพดีนะฮะ สินค้าฝาท้ายไฟฟ้าและประตูดูดนี้เป็นของ Auto l i f t e c h นะฮะที่เป็นพันธมิตรกับเรา Auto l i f t e c h นั้นเป็นอันดับหนึ่งทางด้านการอัปเกรดเทคโนโลยีรถยนต์ณปัจจุบันนี้นะฮะเราก็คัดสรรตัวสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาให้กับพี่น้องชาวเชียงรายนะฮะ รวมไปถึงงานอัปเกรดเครื่องเสียง High End นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Focal Hertz Audison Rainbow นะฮะที่เป็น Plug and Play ก็คือสามารถเสียบตรงรุ่นแล้วก็ได้ รายละเอียดเสียงที่เป็นระดับโลกไปเลยนะครับ เราก็มีหลากหลายชุดโปรโมชั่นเลยนะครับ หรือใครอยากที่จะ customize ด้วยตัวเอง เลือกลำโพงเอง เลือกเบส เลือก bass box เอง เลือก power amp เองนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจที่ต้องการนะครับ รวมถึงพวก Silent Seal การ damp เพื่อให้ห้องโดยสารนั้นเงียบขึ้นได้อรรถรสมากขึ้น เราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับงั้นก็ฝากแต่งรถเชียงรายไว้ใน หัวใจของพี่น้องเชียงรายด้วยนะครับ เราก็เป็นพวกที่ตั้งใจทำงานนะฮะก็มีอะไรก็สามารถทักมาในเพจแล้วก็หรือ add ไลน์สอบถามเรามาได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย ถามเรามาแค่ไหนเราก็ยินดีตอบจะดึกดื่นแค่ไหนเราก็ตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความสุขและความปลอดภัยของพี่น้องชาวเชียงรายก็ฝากแต่งรถเชียงรายไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ